สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ ปุริวันนะคะ รหัสนักศึกษา 64110403 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปเรียนออนไลน์นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อแอปว่า Coursera นะคะ กดเข้าไปตรงคำว่า Coursera นะคะ แล้วก็กดที่ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือต้องล็อกอินเข้าก่อนนะคะ แล้วก็เลือกวิชาที่เราอยากจะเรียนได้เลยนะคะ จากหน้านี้หรือว่าเราจะค้นหาก็ได้นะคะ มีวิชาที่เราแบบที่จะต้องการเรียนพิเศษเราก็สามารถค้นหาหรือพิมพ์ได้นะคะ อันนี้ก็จะมาพูดถึงแอปที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ ชื่อแอปว่า Building a Business Presence with Facebook Marketing นะคะ หรือภาษาไทยก็จะเรียกว่าการสร้างตัวตนทางธุรกิจด้วยการตลาดบน Facebook นะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ สำหรับวิชานี้นะคะ ก็จะมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ แต่มันก็แล้วแต่วิชานะคะ บางวิชาก็จะมีเกียรติบัตร บางวิชาก็จะไม่มีเกียรติบัตรนะคะ สำหรับวิชานี้นะคะ เมื่อเรียนเสร็จก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเพจบน Facebook แล้วก็เพื่อให้มีคนสนใจ แล้วก็กลยุทธ์ในการโพสต์ การใช้เครื่องมือ แล้วก็เพื่อพัฒนาธุรกิจของตนเองนะคะ คือวิชานี้ก็คือทำให้ได้รู้จักวิธีการต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวิชานี้ก็มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะ บางวิชาก็มีบางวิชาก็ไม่มีนะคะ มันก็จะแล้วแต่วิชาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมียากมีง่ายไปแล้วแต่วิชานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ